ทำไมตกใจเหรอ ดูหน้าหน่อย ไอตัวนี้ห้าโลกว่านะคะ ห้าโลสี่ อันนี้ อย่าไปยุ่งกับเรา อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราอะ มานี้มาลูกมา หลบเร็ว หนูไม่เคยเล่นกันลูก อย่า <laughs> มันไม่ใช่ไข่นุ้ยลูกหนูไม่เคยเล่นกันลูก จะเล่นกับเขา มันไม่ใช่ไข่นุ้ยนะลูก